สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสบันงาจังหวัดสกลนครนะคะ ก็มาแวะ ทาน ปลาโจกนึ่งแล้วก็แจ่ว นึ่งผัก อันนี้ก็คือแกงหวายค่ะ อันนี้ก็ผัดเห็ดสามอย่าง ชอบที่สุดคือแกง เอ้ย ซุปหน่อไม้ค่ะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ผักค่ะ
เครื่อง เครื่อง
ผักเครื่องเคียง โอ้ มายั่วๆให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอาหารอีสานเราอร่อยแค่ไหนค่ะ นะ เชิญได้เลยมากับเพื่อนหลายคน
ดู
นี่คือสิ่งที่ตามหา
ดูสิ ค่ะ
อืม
ซุปหน่อไม้ค่ะอันนี้
นี่คือสิ่งที่ตามหา
ซุปหน่อไม้นี่เขาบอกว่า ใส่อะไรนะใส่น้ำกะทิใช่ไหม
ใช่
ใส่น้ำกะทิ นะอร่อยมากค่ะ อันนี้แกงหวาย แกงหวายสดๆเนี่ยนะคะ ครบชุดเลยค่ะ ครบชุดเลย ค่ะ อ๋อ ชมบริเวณร้านลองดูนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะมานะคะ
ปลาจุกหน้าอร่อยมาก
ค่ะ ด้านหลังก็มีนะคะร้านอาหารไม่ใช่เฉพาะ
เพราะมัน มันสะอาด
บรู้
มีตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็มี
คือบันง่าคนไปเลยแม่
ค่ะ
เอ้า มันไม่เหมือนเอาจากสกลนครไปนะ
หืม
พอไปถึงก็ไปเข้าเวฟกินเลย
เหรอ
ใช่200
ใช่เหรอ
ห่อใส่ฟอยล์ เป็นนั่นอย่างดีเลย
โอเคค่ะ นี่บริเวณร้านค่ะ เราอยู่ดอนเราก็มา ทานอาหารเนี่ยที่ร้านสบันงาเนี่ย